สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์การรบในยูเครน โดยเฉพาะการรบกันที่เมืองบัคมุตและบริเวณพื้นที่ Novomykhailivka ถือว่าสองพื้นที่สมรภูมิแห่งนี้มีสถานการณ์ที่น่าสนใจมาก ส่วนข่าวข่าวความพยายามของรัสเซียที่จะป้องกันโดรนแบบ ไอ เอฟ วี ของยูเครนก็มีความน่าสนใจไม่น้อยเช่นกัน และสิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลอย่างไรในสนามรบยูเครน เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกๆท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์การรบในบริเวณพื้นที่ของเมืองบักมุตกันก่อนนะครับ ในจุดนี้มีรายงานจากบล็อกเกอร์ทางการทหารของยูเครนว่าสถานการณ์โดยรวมในพื้นที่ของเมืองบักมุตนั้นไม่ค่อยดีนัก เพราะว่าตอนนี้กองทัพรัสเซียพยายามที่จะบุกเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยแบ่งเส้นทางการบุกออกเป็นสี่เส้นทาง และมุ่งหน้าเพื่อที่จะเข้าประชิดเมืองชาชีพได้ได้กองทัพรัสเซียเดินหน้าบุกโดยใช้งานรถถังยานเกราะโจมตีแนวตั้งรับของยูเครนอย่างได้ผล พวกเขาสามารถขยายพื้นที่การสู้รบได้มากขึ้น โดยอาศัยการสนับสนุนจากแนวหลัง ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่สนาม เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบซู ยี่สิบห้า และเฮลิคอปเตอร์โจมตี ทำให้การโจมตีในภูมิภาคนี้ ถือว่ากองทัพรัสเซียสามารถบุกยึดพื้นที่เพิ่มเติมได้มากขึ้นทีละน้อย ด้วยความต่อเนื่อง แม้ว่าจะสูญเสียอย่างหนักก็ตามครับ ส่วนข่าวต่อมาก็ถือได้ว่ามีความน่าสนใจไม่น้อยนะครับ ซึ่งพื้นที่การสู้รบกันในภูมิภาคดอนบาส พบว่ากองทัพรัสเซียได้นำรถถังรูปร่างประหลาดออกมาทำการรบ จากที่เราได้สังเกต พบว่าพวกมันได้ทำการติดตั้งเกราะแบบรอบคัน ทำหน้าที่เป็นรถนำขบวน นอกจากนี้รถคันดังกล่าว คาดว่าน่าจะติดตั้งอุปกรณ์ jammer โดรนและอุปกรณ์เคลียร์ทุ่นระเบิดมาด้วยทำให้รถถังยานเกราะของกองทัพรัสเซียที่แล่นตามหลังมาปลอดภัยจากดงทุ่นระเบิด อย่างไรก็ตามการบุกในครั้งนี้ พบว่ากองทัพรัสเซียนั้นบุกไม่สำเร็จ เพราะว่ายูเครนได้ใช้ปืนใหญ่สนาม ยิงด้วยกระสุนแบบแตกอากาศ เข้าใส่ขบวนรถถังยานเกราะของรัสเซีย ทำให้รัสเซียนั้นไม่สามารถปล่อยทหารราบลงสู่พื้นที่เป้าหมายได้ จนในท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาก็จำใจที่จะต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่การสู้รบไปครับทั้งนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เราพบว่ากองทัพรัสเซียพยายามปกป้องรถถังจากโดรนแบบ เอฟ พี วี อย่างได้ผล โดยการสร้างเกราะแบบรอบคัน ส่วนบริเวณด้านหน้าของตัวรถ พวกเขาจะทำการติดตั้งอุปกรณ์ jammer ขนาดใหญ่เอาไว้ เพื่อรบกวนสัญญาณวิทยุที่บังคับโดรน ถึงแม้ว่ารถถังคันนี้มันจะมีจุดอ่อนตรงที่ไม่สามารถหันป้อมปืนได้ แต่ว่าการป้องกันโดยรวมถือว่าอยู่ในระดับดี เพราะโดรนของทางยูเครนนั้นยากที่จะทำลายพวกมันลงได้ การที่โดรนของยูเครนจะบินมุดเข้าไปชนเครื่องยนต์ของรถถังบริเวณด้านท้ายนั้น มันทำได้ยากมากๆครับ โดยเฉพาะเมื่อโดรนรบกวนสัญญาณจากอุปกรณ์ jammer ของรัสเซีย ส่วนการโจมตีทางด้านหน้ารถ รถถังก็จะมีเกราะที่หนา ทำให้การโจมตีอาจจะไม่ได้ผลก็ได้ครับ สิ่งนี้ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าศึกษาเช่นกัน ถึงแม้ว่ารถถังของรัสเซียจะมีรูปร่างที่ตลกก็ตาม แต่ว่าการรบกันในครั้งนี้ เราก็ได้เห็นแล้วว่าพวกมันนั้นสามารถเอาตัวรอดจากโดรนแบบ เอฟ พี วี ไปได้ครับ แต่ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมถือว่าการรบกันในครั้งนี้กองทัพรัสเซียนั้นได้เผ่นแบบป่าราบไปเลยครับ ซึ่งในตอนเริ่มต้นนั้นพวกเขามากันสี่คัน แต่ทว่าในตอนท้ายแล้วน่าจะเหลือรอดออกไปได้แค่สองคันครับ ส่วนการรบกันในบริเวณพื้นที่ของ Novomykhailivka นั้นพบว่ากองทัพรัสเซียพยายามที่จะใช้รถรบทหารราบจำนวนสองคันเข้าโจมตีแนวตั้งรับของกองทัพยูเครน อย่างไรก็ตามพวกมันนั้นก็ถูกตรวจจับได้ด้วยโดรนตรวจการทางอากาศของยูเครน หลังจากนั้นทางการของยูเครนจึงได้โจมตีกลับด้วยจรวดต่อต้านรถถัง และในที่สุดพวกเขาก็สามารถทำลายรถรบทหารราบของกองทัพรัสเซียลงได้ครับส่วนเหตุการณ์ต่อมาถือว่ากองทัพของยูเครนได้รถถังแบบ ที เจ็ดสิบสอง บี สาม ของกองทัพรัสเซียมาใช้งานแบบฟรีๆเลยครับ ซึ่งรถถังคันดังกล่าวนั้นจริงๆพวกมันก็ไม่ได้พังอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าพลรถถังของกองทัพรัสเซียน่าจะเกิดอาการรนอย่างหนัก หลังจากที่ขบวนรถถังยานเกราะของพวกเขาถูกโจมตีด้วยปืนใหญ่พลรถถังของกองทัพรัสเซียจึงได้ขับรถถังคันดังกล่าวไปชนกับยานเกราะคันข้างหน้า ซึ่งคาดว่ายานเกราะของกองทัพรัสเซียนั้นน่าจะถูกทุ่นกับดักระเบิดรถถังทำลายตีนตะขาบไปก่อนหน้านั้นนะครับ และหลังจากที่กองทัพยูเครนได้นำรถถังคันดังกล่าวกลับมายังฐานของตนแล้วก็พบว่ากองทัพยูเครนนั้นน่าจะนำอุปกรณ์ jammer โดรนของกองทัพรัสเซียออกไปศึกษาอย่างแน่นอนครับ ซึ่งก็ถือว่าในปัจจุบันนี้กองทัพยูเครนพวกเขาได้ทำการตั้งรับแบบเชิงรุกนะครับ โดยการพยายามทำลายรถถังยานเกราะและฐานราบของกองทัพรัสเซียให้ได้มากที่สุด ส่วนหัวหน้าฝ่ายข่าวกรองของทางยูเครนนั้น เขาก็ได้ออกมากล่าวว่ากองทัพรัสเซียได้ทำการเตรียมบุกใหญ่ในบริเวณพื้นที่ของดอนบาส ซึ่งจะเกิดขึ้นภายในหน้าร้อนนี้นะครับ ถือได้ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากโดยที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่ากองทัพรัสเซียนั้นก็ได้เริ่มที่จะพัฒนาอาวุธแปลกๆหลายๆอย่างเข้ามาในสนามรบ ส่วนทางการของยูเครน พวกเขานั้นก็ได้พยายามที่จะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขามี นำมาต่อต้านการรุกรานจากกองทัพรัสเซียให้ได้ ซึ่งเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าในหน้าร้อนนี้กองทัพรัสเซียจะมีแผนการบุกยูเครนอย่างไรต่อไปครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ เก้า เมษายน ทหารราบก็เสียชีวิตไป แปดร้อยห้าสิบ นาย ยานเกราะ สี่สิบห้า คัน รถขนส่งทางการทหาร เจ็ดสิบเอ็ด คัน รถถัง ยี่สิบสาม คัน ปืนใหญ่สนาม สามสิบ กระบอก โดรน สามสิบเจ็ด ลำ และระบบป้องกันภัยอากาศอีก สอง ระบบครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวอื่นที่มีความน่าสนใจกันต่อเลยนะครับ โดยคลิปต่อมานี้เราจะได้พบเห็นว่าโดรนของทางยูเครนได้ตรวจพบปืนใหญ่อัตราจรขนาดใหญ่ของรัสเซีย นั่นก็คือ สอง เอส เจ็ด ขนาด สองร้อยสาม มิลลิเมตรของกองทัพรัสเซียนะครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นปืนใหญ่อัตราจรของกองทัพรัสเซียที่มีไม่มากนะครับ พวกมันนั้นใช้กระสุนขนาด สองร้อยสาม มิลลิเมตร ถือว่าเป็นขนาดกระสุนที่ใหญ่มาก และมีระยะยิงราวๆ สามสิบเจ็ด กิโลเมตร ผลิตมาตั้งแต่ยุคของสหภาพโซเวียตครับ และสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะจากกันไปด้วยภาพโดรนแบบ เอฟ พี วี ของกองทัพยูเครน วี เอส รถแบ็คโฮของกองทัพรัสเซียนะครับ ซึ่งกองทัพยูเครนนั้นก็คงจะต้องอดทนสู้ต่อไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขามีอยู่ในขณะนี้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะยาก แต่แอดมินก็เชื่อว่าทางการของยูเครนนั้นจะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาแบบนี้ไปได้อย่างแน่นอนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากการแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ